มันเป็นคือ
ครับ
เป็นหยัง
พบกับช่องรามรถไถซิ่งครับ
สี่นะ
แล้วแต่ตา แล้วแต่ตา
บ่แล้ว เอาไว้ข้อยซื้อไก่เมือกินนำตา
หรือว่าซื้อรถก็บ่พกเงินมาเนาะ
มันบ่ใช่ปัญหา
มันเขาบ่ใช่เงินสดได๋
บ่ โอนเข้าธนาคารโลด
เออ โอนเข้าธนาคารเลย
บ่ต้อง
อันนี้ข้อยถือมาซื่อๆ ได้มื้อนี้ฮะ
ป๊าดโธ่
สมมุติข้อยแก้รถให้ เจ้าก็โอนเข้าโลด
เงินแสนสองแสน
แต่ว่าข้อยเริ่มออกจากบ้านจะโอนเงินแล้วเด้อ
เออ
เริ่มเดินทาง
โทรคุย
มาถ้าแก้ไปฮอดแล้วเปลี่ยนใจ ข้อยสิคร้านแก้กลับ
สองสาม
บ่มีเปลี่ยน บ่มีเปลี่ยนรถนี่
สี่
สมมุติรถออกก็สิถ่ายรูปรถ
บ่ฮอดห้ารถพ่อ ห้ารถหั่นน่ะ
มันค่าน้ำมันเมือเดี๋ยว
<laughs>
แต่ว่า
เปลี่ยนแบต แบตก็ 2,000 น้ำมันอีก 1,000 ว้าย
เฮาก็หลุด
หลุดแล้ว
หลุดหมื่นคือกัน
เอามาอีก
ไปเอาพุ้นเขาสิ
บ่ล่ะ ว่าถึงหลุดราคา
ครบอยู่บ่
แต่ว่าพ่อบ้านไม่ถึงเน้นนี่ว่า ถ้าไม่ได้สองสามไม่เอานะ
เออ
มาแล้ว
แล้วเห็นว่าอยู่ ถ้าไม่ได้สองสามไม่เอานะ
โอเค
เอาแม่นับเบิ่งดูจักบาท
ครบแล้ว
ไหนล่ะ น่าจะ
ไปหาบ่เห็นกินนี่
ให้แต่รถทะบ้านอื่นเข้าหลาย เอาเมือแน่
5,000
สอง สาม สี่ ห้า
โอเค
มัดจำ 5,000 โอเค หลักฐาน
มัดจำ 5,000 เป็นหลักฐาน ถ่ายรูปไว้ให้แล้ว
เออ ถ่าย
ผมค่อยได้ค่อยถ่ายนี้
ผมสิลงเฟซด้วยล่ะวันนี้
ถ่ายไปเลย บัดนี้เขาสิบ่ได้มาถามตู้นั่นแล้วก็สิเห็น
ครับ
เพราะเขาขายไปแล้วว่าติ
ถ่ายรถทางน้อง
แต่ว่าตู้นั่นแล้วบ่ไกลแล้วอยู่นี่ใกล้ๆนี่ โอ้ แล้วก็ไปโดนให้เลย ไปปรึกษาเมียก็ได้
นั่นเขาเอิ้นว่าทางบ้านข้อยเขาเว้าให้น้ำตาบ่ออก
เมื่อถามแม่บ้านเพิ่นมักอยู่ ทางเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเกี่ยวนาเพิ่น แต่ว่ารถคันน้อยเพิ่นมัก รถคันใหญ่มันสิเข้าทางนาเพิ่นบ่ได้ เพิ่นว่าน่ะ
อาศัยว่ายังไฮ่นามันน้อย
ไฮ่นามันน้อย มันก็พอดีเกี่ยวสำหรับนาเฮา แต่ก็เสียดายอยู่ดอกเจ้าของเฮ็ดนาหลาย
ครับ ปิดการขายเลยครับ
เฮ็ดนา 60 ไร่พุ่นนี้
จบ 230,000 ครับ
แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ฟ้าวดอก
เปลี่ยนแบตไปส่งพร้อม
ข้อยก็บ่ขาย ข้อยก็ไปเกี่ยวของเจ้าของคือกัน เพราะว่าเฮ็ดตั้ง 60 ไร่ ฮะ อะไรก่อน เจ้าของรถแล้วก็อยู่พุ่นเด้ แล้วก็เป็นยามอยู่เทคโนพุ่นเด้
แล้วลูกชายนี่
ลูกชายไปกรุงเทพฯ ลูกชายก็เป็นลูกเลี้ยงเราดอก ก็ไปกรุงเทพฯ
แต่ว่าเพิ่นนั่นอยู่กรุงเทพฯอะที่โทรหานะ ข้อยโทรหาเรา เราเป็นคนลง
แม่นบ่ เราไปทำงานอยู่ใน
เออ เจ้าโทรหา ลูกชายข้อยอยู่กรุงเทพฯ มันโทร มันเฟซลงไปเนาะ
เขา เราเป็นคนลงเฟซแล้วก็ล้าง เราว่าเราสิล้างรถนี่นะ
มีแต่ผมนี่แหละ
เออ มันลูกเขยข้อยนี่วะ อันนี้ลูกเขยนี่นะ เบิ่งรูปดู
จะเป็นคนนี้บ่จ๊ะ ที่โทรหาได้จ้ะ
แม่นผมนี่ล่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นล้างรถเด้
ที่ว่าน่ะว่าทำไมนะ
แม่นผมนี่ล่ะ
ลูกเขย อันยามเฮ็ดเวียกคุณย่านี่ก็ลูกเขยแล้วมาค้ำ ยามเขาว่างงานเขาเฮ็ดแล่น
ขั้นแรกเอาเมือจอด
เขาก็มาแก่ข้าวให้หน้าตา
รอบนอก
ปิดการจบ ปิดการขายนะครับ มัดจำเรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นครับพ่อ มื้ออื่นเดี๋ยวผมไปส่งแต่เช้าพุ้นล่ะ
มื้ออื่นโอนให้เพิ่นโอน
เออ มื้ออื่นเขาสิ เดี๋ยวเขาสิเอารถเสร็จแล้วเขาสิถ่ายรูปให้แล้วเจ้าก็โอนเขาโลด เข้าบัญชีเลย เออ เขาให้แก้ไปฮอดแล้วเปลี่ยนใจ เขาให้แก้กลับ
บ่ได้เปลี่ยนดอก ของเด้ง โอ้ ข้อยก็สิได้อยู่นะ 5,000
<laughs>
โอ้ย ข้อยสิไถนาได้ 5,000 นี่ป้า
พ่อก็มีรถไถบ่ รถไถหยังครับ คูโบต้า
ของข่อย 40 รถไถข่อยก็รุ่นอันนี้คือกันนี่นะ ยันมาคือกันนี่รถไถ
40 กับลูกออกสดเด้
มันคูโบต้าบ้านข่อยยันมา
โอ้
ก็หาออกได้จักปี 2 ปี 3 ปี
ครับ
ดียันมา
อันนี้ก็เงินเดือนเพิ่นท่านรองเพิ่นดอก อันนี้ก็ได้ บ่แม่นเงินในธนาคาร
เจ้าบ่ต้องย้านดอกข้อยอะนะ เจ้าเบิ่งข้อยโลด ว่าข้อยสิเปลี่ยนใจบ่มีทาง เจ้าเอาไปโลด
แม่นอยู่
โดนมา
ผม
ว่าแล้ว
เห็นในเฟซได้ดิ
ผมเชื่อพ่ออยู่
พ่อบ่ได้ไปทางอื่นเลย เจ้าคนก็ว่าข้อยโลดว่าบ่ซื้อ
คนมาเบิ่งบ่แม่นน้อยเด้อครับ บ่มีไผเลยเด้
รับรองว่าบ่คือแล้ว
แม่น พ่อมานี่ปุ๊บปั๊บปั๊บ แม่น ผมมักอยู่
เรา
แต่ตู้นี้
เออ ผมมักอยู่
ไปปรึกษาเมียนะ เอาเนาะ ลำตู้นี้เนาะ
แม่น
แต่มักอยู่เด้อครับ สิไปปรึกษาเมียก่อน สิไปปรึกษาเมียก่อน อันนี้หลาน ลูกชายนี่นะ
เสร็จมันนั่น
เนี่ยหลานเป็นไข้เลยนะมื้อนี้นะ
โอเคไป
ไปโลด เจ้าบ่ต้องย้านว่าบ่ได้เงินนะ เจ้าได้แน่นอน
เดี๋ยวเฮ็ดจั่งใดวะ พ่อมีไลน์บ่ ไลน์ เดี๋ยวเด้อ
เออ ของเราน่ะ
เดี๋ยวผมสิ พ่อสิได้ส่งโลเคชั่นมาให้ผม ผมจะได้ไปโลดมื้ออื่น
พ่อมันก็ไปตัวนั้นเขาเวรแทนตัว
ก็บอกเราแหม
เออ บอกแล้ว
ทางเล่นบ่ได้เป็นปานใด ถ้าโทรหามันสิเป๊ะกว่าเลยก็นะ
เราเล่นบ่ค่อยเก่ง
มันก็สิบ่สู้ปักให้ผมอะ ผมก็สิบ่เรียนอะ โทรหามันเลี้ยวยากเด้อ <laughs> เดี๋ยวผม
ไปทางขึ้นผาแด่นแล้วก็จะโทรเอาเราแล้ว
เออ เออ
เมื่อเช่นนี้นะ บ้านธาตุกันตรงมาเลยสุริซา
เอาครับ
ผาแด่น ท่าผาแด่น เอามุดเลยท่าผาแด่นไว้ก่อนล่ะมันบ่ได้ไกลกันดอก
ครับ
เอาไปยืนในปากทางอันอีกอันนึงอะ มันจะยืนในท่าผาแด่น
ครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ปิดการขายเรียบร้อยแล้ว ครับ สวัสดีครับ
อย่าเลยไป